สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยครั้งแรก เหตุผลจบรัก สิบ ปี ฟาดกลับหลังฝ่ายหญิง บอกไม่ชัดเจน เผยแชทก็อตจิรายุคุยกับน้องสาว หลังโบเบญจวรรณเปิดใจจบรัก สิบ ปี เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็เสียดายคู่นี้ไปตามๆกันสำหรับโบเบญจวรรณและก็อตจิรายุที่ล่าสุดโบเบญจวรรณออกมาเปิดใจในรายการแฉว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่งงอยู่ คือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันครบรอบ เราก็ยังฉลองกันอยู่ ทุกอย่างดูโอเคสำหรับโบไม่ได้รู้สึกมีสัญญาณอะไร หรืออาจจะมองข้ามไป ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน กลับมามันก็เริ่มไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกว่าอยากขอเวลาอยู่กับตัวเอง คือที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้มันก็เคยมีบ้าง ที่เราอยู่ในจุดที่เหนื่อย ล้าจากงาน มากระทบเราก็คิดว่าเขาอาจจะขอเวลาไปอยู่แบบนั้น ผ่านมาก็เดือนกว่า สองเดือนกว่าแล้ว พอได้คุยกัน มันก็ไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันก็เงียบหายไป เราไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้ unfollow ไม่ได้ลบรูปคู่ แค่ซ่อน เราสับสนอยู่ ส่วนเขาบอกเขาจะไปจัดการ อาทิตย์ที่แล้วได้ติดต่อเขาไป เพราะโบต้องไปทำงาน อาจมีการพูดถึง ก็ขอคุยด้วยหน่อย ว่าอะไรยังไง ซึ่งได้คุยกันวันนี้ก่อนเข้ารายการ ผลสรุปก็ออกมาว่าทุกอย่างจบแล้ว ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันปุ๊บปั๊บนะ และเราไม่อยากยอมแพ้เฉยๆ สิบ ปีมันมีอะไรดีๆด้วยกันเยอะ เราโตมาด้วยกัน ผ่านมาด้วยกัน และคิดว่าไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถคุยหรือเคลียร์กันได้ พอมาถึงจริง มันก็แค่จบแล้ว ตัวเราเองยังมึนๆ งงๆ เฟรชมาก เรายังไม่ได้จัดการตัวเองเราก็มีการตั้งคำถาม แต่เหตุผลลึกๆ คือสิ่งที่โบกับเขาต้องจัดการกันเอง ไม่อยากพูดอะไรเยอะ เพราะใจโบกำลังจัดการอยู่ เขาอาจจะให้สัญญาณอะไรมาก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าเราห่างกันเถอะ คือสิ่งที่โบลงไป มันคือความทรงจำของโบ ณ ตอนนั้นมันอาจไม่มีสัญญาณอะไร หรืออาจจะมีที่เราพูดไม่เข้าหู โบพยายามคุยกับเขาว่ามีอะไรที่เราสามารถคุยกันได้ แต่คือโบไม่รู้จริงๆ ก็อยากเคลียร์กับเขา โบยังไม่หยุดรักเขา โบแค่อยากรู้ว่าจุดพลิกมันคือตอนไหน แต่มันไม่มีประโยชน์ที่เราไปจี้ถาม เขาเองอาจจะลำบากใจที่จะพูด ก็บอกไปแล้วว่าเรารักเขาไม่อยากยอมแพ้ สิบ ปีที่ผ่านมาที่อยู่กับเขามาตลอด ไม่ว่าจะอัพหรือดาว เรารู้สึกว่าเราเติบโตทางด้านความคิด มีความทรงจำที่ผ่านมาด้วยกันเยอะ โบรู้ว่าเขารู้ว่าโบรักเขา และเขาเป็นคนสำคัญของโบ คือเราคิดว่าเราแค่ห่างกัน ความดังของเขามันไม่เกี่ยวที่ทำให้เราเปลี่ยนไป อาจจะอยู่ในจุดที่อยากหาสิ่งที่ enjoy มากขึ้น โบถามไปหมดแล้ว บางเรื่องก็ได้คำตอบ บางเรื่องก็ไม่ได้ ขอไม่ลงรายละเอียด ก่อนจะได้คุย โบก็แอบหวัง แบบอาจจะมีอะไรที่คาใจ ให้เวลารักษามันอาจจะดีขึ้น ต่อให้มันยาก โบก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจ เขาทำงานเยอะ เขาทุ่มเท เขาเหนื่อย ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อครอบครัว ซึ่งเราชื่นชมในตรงนี้ว่าเขาแบบทุ่มเทมาตลอด และเราเห็นทำให้เราคิดว่าคนคนนี้สามารถไกด์เราได้ เขาเป็นคนที่อยากไปต่อด้วยกันยาวๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนะ ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ โบเห็นภาพในอนาคตของเราตลอด ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ แต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ล่าสุด สำนักข่าวนายเอนเตอร์เทน ได้โพสต์แชทบทสนทนาของก็อตจิรายุกับน้องสาวระบุว่ามากองตรงนี้ นี่แค่บางส่วนนะ เท่านั้น เรียกได้ว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ